ก็พูดถึงคักโปนิดนึง
คักโป
ก็ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่ในระยะหลังนี่ก็รักษามาตรฐานการเล่นของตัวเองได้ค่อนข้างดีนะ
เป็นไง สอง ใช่ใช่ใช่ยิง 2จ่าย1 นะวันนี้
แล้วก็ ตอนนี้ก็18ประตูแล้วอ่ะทุกฤดู
อืม
ใครคักโปอ่ะ
รวมทุกอย่างไม่
18 โล
อ๋อ
มีส่วนร่วมกับประตู
อ๋ออ๋อ
อ๋อมีส่วนร่วม
มีส่วนร่วมกับประตูให้ลิเวอร์พูล 18ประตูแล้วอ่ะใช่
วันนี้เก็บบอลดีมากวันนี้เก็บบอลดีดีมาก
14ประตู4แอสซิสต์
อืมอืม
ทุกรายการ
แต่ว่าคักโปไม่มีเกมเงียบเลยพี่ตุ้มเกมหมายถึงว่า
อืม
ค่อนข้างสม่ำเสมออ่ะ
แล้วทีม
อืม
ไม่มีเกม
กันระยะหลังเนี่ยกลายเป็นเจ้าพ่อแอนฟิลด์ด้วย
หอ
อืม
เพราะว่าลงในแอนฟิลด์ทีไรยิงติดต่อกันมาหลายนัดแล้วสำหรับ
เล่น ใช่ไหม
อืมครับโบ
โคดี้คักโป
เออ
อืม
เล่นเล่นดันข้างนะ
แล้วก็ ชอบตรงที่ว่ามันเล่นไปเรื่อยๆ
เออ
มันไม่สนใจอะไรมีความมุ่งมั่นแล้วก็สมาธิอยู่ในเกมตลอดเวลา
เออ เออเออ
โอเคว่าจริงอยู่ว่าท่าไม้ตายมันอาจจะกดสูตรติดมันก็จะอาจจะไม่ได้ผลแต่จริงๆแล้วคือคักโปเองมันก็แบบ
เออเออ
ไม่ได้แปลกใจว่าทำไมมันพอมันมาอยู่ตรงหน้าซ้ายมันเนี่ยมันเล่นเป็นธรรมชาติแล้วรู้สึกปลอด
เออ
เล่นได้แบบ
ดูไม่กดดันอ่ะเออ
ชัดเจนอ่ะ มันเล่นได้ชัดเจนออกมา
ดูเล่นผ่อนคลาย
โรเบอร์สันก็เล่นง่ายด้วย
อ่า
ง่ายด้วยเลยขึ้นไปแล้วไม่ไว้ใจคุณเลย
อืมอืมอืม อืม
จะส่งก็ได้จะโยนก็ได้
อืม นะก็ผลงานวันนี้ก็ได้โชว์กันหลายคนแหละเอาจริงๆแต่ว่ายังมีคนที่อาจจะนอนไม่หลับก็อย่างดีอาร์ตอาจจะนอนไม่หลับ
ถูก
วันนี้ไม่มีส่วนร่วมเลยหมายถึงว่ายิงกระจายไม่มี
น้อย กลืน ไปกับเกมด้วยถ้าเอาในเรื่อง
ใช่ไหม เออ
แต่ปกติเนี่ยมาเขาลงมาเขาจะมีโอกาสนะดีอาร์ตอ่ะ
ของ
ใช่ปกติดีอาร์ตจะมีโอกาสอยู่เรื่อย
เออ
มีแค่ลูกพุ่งมงอ่ะแล้วไม่โดน
ไม่โดน คืออย่างน้อยถ้ายิงชนะ 4-1 เนี่ยในเกมแบบนี้ดีอาร์ตมันอย่างน้อยต้องมีสัก assist มีทั้งประตูมีอะไรหน่อยอะฮะ
โอ้แล้ว นูเนสกูลงมาแทนที่ยิงสักลูก
ใคร
นูเนส
ดูเช่
คือมันขาดไปหมดแล้วนะพี่นะ
ลงมาโอ้ยตอนลงก็
ก็พยายามจังนะก็พยายามนะ
พยายามแต่ว่ามันต้องคงต้องแบบโป๊ะเชะจริงๆอ่ะ
เออ
ถูก
เหมือนเกมเบรนท์ฟอร์ดอ่ะ
คือเกมนี้เราเห็นลิเวอร์พูลเล่นด้วยความผ่อนคลายเล่นเป็น
นะ ผ่อนคลาย
ครึ่งหลังก็ผ่อนคลายเลยครึ่งหลังก็สบาย
สบายๆ เล่นแบบ
ใช่
โอเคแล้วก็แต่จริงๆแล้วเป้าหมายจริงๆมันก็คือ3คะแนนแหละ